นี่รถใหม่อันนี้ใหม่จริงๆในงานครับใหม่ที่สุดเพราะว่าต้องนับว่าเป็น minor change นะฮะ นี่ พาชมเลยนะครับอันนี้คือเพิ่งดึงผ้าคลุมนะฮะเปิดตัวครั้งแรกก็ในงานนี้เลยเป็น CX-3 Minor Change ราคาดีนะครับเทียบกับว่าได้รถ crossover เครื่องใหญ่เครื่องเบนซิน 2,000 นะครับเกียร์6 สปีดก็จะเป็น โมเดลเดียวแหละที่ได้เครื่องดีเกียร์ดีนะกับรถ ไซส์แค่นี้ราคาแค่นี้นะครับเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ผมมองว่า คุ้มมากนะครับถ้าคุณ ชอบรถคันเล็ก เช่นผมมีรถคันใหญ่แล้วนะฮะที่บ้านมีเวลไฟมีกระบะแต่เวลาที่จะไปห้างมันลำบากนะครับอยากได้รถสักคันแต่ทำใจไม่ได้ที่ไปขับแบบเครื่องที่เป็นสเปค Eco Car ก็ต้องคันนี้เลยนะครับดูสุดจริงนะฮะ เรื่องสเปคเขาโอเคเลยแล้วใหม่เนี่ยได้อะไรมาบ้างสำหรับ Minor Change นี่ฮะ ล้อลายใหม่ ล้อ 17 นิ้วนะครับ มี fender ซุ้มล้อ โอ้โหชุดแต่งใช้ได้เลยนะฮะ นี่แล้วก็ กระจกมองข้างสีดำ ปกติมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับคราวนี้เป็นสีดำ แล้วก็หลังคาดำแน่ คราวนี้เป็นสี two-tone นะครับมาแล้วสำหรับ CX-3 Minor Change ใครถามว่าเอ๊ะ โมเดลใหม่จะมาเมื่อไหร่ <laughs> ยังไม่มาครับมายังเป็นเรื่องของ Minor Change แต่ก็เป็นแบบ คือถ้าไม่ได้เปลี่ยนกระจังหน้าเนี่ยจริงๆก็เล็กน้อยมากเนาะ แต่มันก็เกินกว่าจะใส่แค่ฟังก์ชันอุปกรณ์แล้วเรียกว่า model year นี้อาจจะ micro change แล้วกันไม่ถึง minor นะฮะไมโครเปลี่ยนเล็กๆนะครับเปลี่ยนลายล้อแล้วก็ใส่ชุดแต่งหลังคาดำ เข้าอยู่นะ อ๋อแล้วก็จะมีการเพิ่มระบบความปลอดภัยนะครับในรุ่นที่ปกติเนี่ยตัวท็อปเขามีหมดเลย ระบบความปลอดภัยชั้นสูงแต่ตอนนี้มันจะไหลลงมาในรุ่นที่ล่างลงมานะครับมันจะไหลลงมา ให้ดูรอบคันนะครับ ไฟท้ายแม้จะดีไซน์เดิมแต่เรื่องความสวยงามถือว่าใช้ได้อยู่แล้วนะฮะสำหรับ CX-3 ยังนับว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีของ Mazda นะครับ ได้เรื่องแคมเปญส่วนลดโปรโมชั่นอะไรแรงๆอีกนิดหน่อยแถมมามันก็น่าใช้มาดูภายในมันดิ เบาะปรับไฟฟ้ามี Memory Seat นะฮะเนี่ย แล้วก็หนังแบบสปอร์ตด้วย นี่ภายใน CX-3 ว้า สวยอ่ะ นี่ชุดแต่ง ทำสีที่ตัว ช่องแอร์ด้วยแล้วก็ครอบหน้ากากก็ หุ้มหนังมาเลยนะครับเดินได้ คือเครื่องดีเกียร์ดี แต่มันเล็ก นี่ฮะมันเล็ก เพราะว่ามันใช้พื้นฐานของ Mazda 2 ที่เป็น Eco Car นะฮะมาวางเครื่อง เบนซิน 2,000 รถเนี่ยขึ้นชื่อเลยครับเรื่องขับมันขับสนุกแรง นะฮะแล้วก็เรื่องของ dynamic ของรถเนี่ยเลี้ยวเป็นเลี้ยวการ control รถคือรู้สึกว่าเหมือนได้ขับรถพรีเมียมจริงๆนะสำหรับ CX-3 ด้วยความที่ น้ำหนักของรถเนี่ย น้ำหนักต่อแรงม้าของเขาเนี่ยมันได้เปรียบนะครับเครื่องเขาใหญ่แต่น้ำหนักรถโดยรวมเนี่ยเขาน้อย นะครับฐานล้อสั้น โดยรวมแล้วมันเลยขับดีขับดีมาก นะตัวนี้เป็นสีเทานมเนาะแต่ถ้าเอาเข้าจริงๆขายดีสุดก็คงเป็นสีขาวแหละ นะ โชว์จุใจเลยนะครับที่ไบเทคบางนา CX-3 ล้วนๆเลยนะฮะ CX-3 ใหม่ Minor Change ล้วนๆเลยตัวนี้เป็นสีขาว โอ้โหโชว์กันแบบ จุใจเลยนะครับ สีดำ แต่ตัวนี้จะไม่ใช่ตัวท็อปแล้วนะ เขาโชว์หลาย variant โชว์หลายเกรดนะครับ ทั้งตัวท็อปแล้วก็ตัวปกติ นี่ ก็จะมีเรื่องของชุดแต่งต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวท็อปอีกตัวหนึ่งมั้งเนี่ย นี่ฮะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นสีเทานะครับ สวยเฮ้ยประชันกันนะฮะ อันนี้เทานมสไตล์เทาลัมโบนะครับอันนี้เทาควันบุหรี่ สีไหนสวยครับนะฮะ เทาควันบุหรี่กับสีเทานม โอ้โห มีซันรูฟด้วยอ่ะ ครบนะครับ นะ Adaptive Cruise Control ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่บอกเลยว่า น่าใช้ครับคือผมเป็นคนที่แบบว่า นะ ตรงข้ามเลยใช่ไหมที่บอกเฮ้ยต้องรักโลกต้องประหยัดต้องขับเครื่องเล็ก downsizing ไม่ใช่เลยครับนะเงินเราแล้วก็ สุนทรียะในการขับขี่อ่ะเป็นคนชอบขับรถที่มันแบบ ทันใจหน่อยอ่ะไม่ใช่ออกตัวแล้วแบบรู้สึกอื่นหรือจะเร่งแซงอะไรเงี้ย ไปหาลองขับกันดูนะครับถือว่าใช้ได้เลย ก็ ติดไว้นะฮะสำหรับ Mazda CX-3 เนี่ยส่วนรถรุ่นอื่นเขาไม่ได้มาโชว์เลยเขาโชว์เฉพาะรถที่เปิดตัวใหม่เราก็ นะฮะข้ามไปเลย